และแล้ววันหนึ่ง ฉันเดินหลงเข้ามาณดาดดีสกลนครนะคะ มาครั้งแรกก็จะตื่นเต้นเล็กน้อยย่างเข้ามาคนเดียว เป้าหมายของฉันคือแถมแถมแถมนี่ครับเป้าหมายหลักของฉัน โอ้ มีหอยแครงหอยคาง อันนี้ก็เรียกว่าหอยแครงนะคะ ถ้าหอยคางมันจะคางกลางคืนร้องเอะเอะเอะนะคะ ผู้ใหญ่ 258 บาทนะคะ โอ้ มีหมึกด้วยนะคะดูหมึกหมึก มีหมึก อุ้ยนี่อันนี้อร่อยเนี่ยผ้าคีริ้วเออเขาเอิญอย่างเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม FC นี่อันนี้แซ่บแซ่บโอ้ยนะคะก็เคยมาได้หันจุ้งก็มีนะคะ This is a จุ้ง This is a จุ้งจุ้งหน่อยจุ้งใหญ่จุ้งแม่น้ำจืดแม่น้ำเค็มมีเบิดนี่ค่ะ อันนี้จุ้งแม่น้ำจืดนะคะนี่ค่ะ มองนางบ่หันหาเดี๋ยวค่ะมาเบิ่งของกินก่อน หอยอันนี้ก็มีนะคะวันนี้เป้าหมายของเราเราจะจัดการหอยนะคะมีกี่หอยดูสิแล้วก็อันนี้ก็แผนกตับ ตับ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 แล้วก็หมู ตับไก่ตับหมูตับวัวตับอุ้ยอันนี้เบคอน โอ้โหมีหน้าเราผ่านมาหลายรอบนะคะ เราไม่เคยเข้าร้านนี้เลยเราไปที่อื่นบ่อยๆวันนี้เราดูแล้วดูว่าเอ้ยทำไมคนเยอะจังเลย มันต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยแล้วเราก็มาเจอนะคะ เพื่อนก็กินจนเบื่อแล้วจิกตีฮะก็มาเธอเลยนะคะสามชั้นเบคอนนะคะ อันนี้หมู อันนี้ก็ลิ้นนะคะ ลิ้นก็มีโอ้อันนี้ขาหนูก็มีนะคะ ขาหนู อันนี้โอ้ยดูสิคะไม่มาไม่ได้แล้วแวะไม่ได้ อันนี้น่าจะอร่อยมากหมดแล้วเดี๋ยวเติมใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวจิกตีใจเย็นๆจิกตีใจเย็นๆโอ้นี่ก็มีนะคะ อันนี้ยังอันนี้ใส่อ้อนใส่อ้อนปูอัด อันนี้โอ้อันนี้มีทั้งแซ่น้ำปลาและไม่แซ่นะคะ โอ้ยวันนี้คุณหมอคะวันนี้ขอสักวันหนึ่งนะคะรวมเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะคะนะคะ มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงกินไปกินไปนะคะบุฟเฟ่กินน้อยเดี๋ยวเขาจะปรับนะคะกินให้มันพอประมาณอย่าให้เหลือค่อยๆตักนะจ๊ะนี่วันนี้ชอบมากอันนี้ค่ะสองอันนี้แหละชอบมากเลยนะครับนะวันนี้ก็กินเสร็จก็กินยาลดไขมันลดความดัน อันนี้ก็เอานิดหน่อยนี่ก็มันหมูนะคะ นี่นะคะ มีสารพัดหมูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาอันนั้นก็ดูแล้วนะคะซีฟู้ดเราจะพาไปดูทีนี้นี่มาดูตู้โซสิตู้เรามีอะไรมั่งโอ้โหเนื้อสไลด์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อสะโพกนะคะสะโพกอ้าวอย่าเปิดนานเดี๋ยวแอร์มันออกสะโพกนะคะ อันนี้ตู้นี้สะโพกเดี๋ยวไปดูเสือร้องไห้ดิในอันนี้เนื้อติดมันนะคะ มันติดเนื้อหรือว่าเนื้อติดมันนี่นะคะโอ้อันนี้เบาๆหน่อยนะจิตเอาแบบนี้ก็พอเดี๋ยวค่อยมารีวิวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหาที่นั่งนะคะคนเดียวก็เสียวได้ เอ้ยไม่ใช่คนเดียวก็อิ่มได้นะคะนะคะอันนี้เนื้อติดมัน อันนี้เนื้อคอนะคะ เนื้อคอ เรียงสะอาดสวยงามอลังการงานสร้างนะคะแล้วนี้เราจะไปดูมีหอยนางรมด้วยนะคะหอยนางรมหอยแครงหอยคางมีหมดโอ้ยมีเนยให้ด้วยนะคะ FC เจ้าค่ะ มีเนยด้วยนี่ใครคะอันนี้หอยนางรมนะจะไปยำเอาเองก็ได้นี่เนยนะคะเนยนี่ผักข้าวโพดผักแล้วเราก็จะมาแผนกผักแผนกผักของเรานะคะมีหมดผักซี ผักโหระพาเห็ดอเลสบีก็มีนะคะอันนี้เห็ดเข็มทองเห็ดอเลสบีอันนี้เต้าหู้วุ้นเส้น เห็ดสารพัดเห็ดนะคะโอ้มีสาหร่ายด้วยนะคะโอ้ผักอันนี้เจ็ดตีชอบมากเดี๋ยวกินเจกีจะกินกับปิ้งปิ้งอร่อยผักกาดนะคะใส่ไป นะใส่ไปใส่ไปใส่ไปผักซีก็อร่อยนะคะผักอันนี้ก็มีน้ำพริกจิ้มแจ่วนะคะแล้วก็หมักโม แตงโมแตงโมนี่เป็นผลหมากรากไม้นะคะเรามาดูทางนี้นะนี่คือน้ำจิ้ม ป้าน้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บนะคะมาตักเอาได้น้ำจิ้มนะคะกินหมูติดมันห้ามกินหมูดิบนะคะนี่โอ้น้ำจิ้ม3แบบนะคะมีทั้งเอาสุกี้มีทั้งโอ้โหซีฟู้ดนะคะ อันนี้น้ำจิ้มเนื้อแล้วก็ไข่ไม่เผ็ดไม่พอเติมกระเทียมไม่พอเติมเข้าใจป่ะ ตักดีๆตักพอกินไม่พอมาเอาใหม่ถ้ากินเยอะเหลือโดนปรับ ประหารชีวิตอันนี้น้ำจิ้มแจ่วเนื้อกับ FC เรารีวิวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปการหาโต๊ะนั่งนะคะตอนนี้ ตอนนี้โอ้ผักบุ้งก็ยังสดใสอยู่ร้านเพิ่งเปิดนะคะร้านเพิ่งเปิดก็เลยยังนั่นอยู่ มีแต่แนวเป็นตาแสบเต้าหู้ก็มีนะคะโอ้258 บาทอิ่มเดียวไม่แพงนะคะพร้อมเครื่องดื่มนะคะนี่เราดูนะน้ำจิ้มด้วยตะเกียบก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเดี๋ยวเราจะถือไปที่โต๊ะเลยนะครับตะเกียบก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอันนี้อะไร ไปหาโต๊ะนั่งก่อนดีกว่าไปจิตตีนะลูกค้าสามารถทานได้ไม่อั้นกรณีทานไม่หมดปรับ50 บาทเห็นหรือยังเห็นไหมเห็นนะเห็นนะขโมยอาหารในของร้านปรับ5 เท่านะดูนะดูนะจิกตีอย่าขโมยหมูใส่เอาเข้าไปยัดในพุงนะใส่ไปในหน้าอกโดนปรับนะจิกตีโอ้โหโหดร้ายเนาะนี่ค่ะอันนี้จิกตีชอบมากเลยนะคะเนี่ยไปลวกแล้วยำก็อร่อยอร่อยชอบมากเลย สบายนางคิดตั้งนานว่าเขาเรียกอะไรก็เรียกว่าสบายนางนะคะ FC เจ้าขานะคะ ปลาหมึกก็น่ากิน เดี๋ยวเราก็จะทำการไปหาที่นั่งนะคะคนเยอะมากค่ะเยอะทุกวันปกติผ่านมานะคะ ผ่านมาคนก็จะเยอะทุกวันวันนี้ก็เลยลองเลี้ยวเข้ามาดูซิว่ามีอะไรอร่อยมากมายขนาดไหนทำไมคนเยอะตลอดเลยนะคะจริงๆกินเกือบหมดทุกร้านแล้วนะคะในสกลนครนะบางทีก็ไปแต่ร้านเดิมๆจนพนักงานจะบอกว่าโอ๊ยบ่ย่านอ้วนติยายย่านอยู่ ก็ย่านอยู่เนาะจังบ่ไม่ได้กินทุกมื้อแต่บ่ย่านอ้วนก็มากินทุกมื้อละตัวแม่นบ่คะ FC จ้ะอันนี้เนื้อนะคะแต่จิตตีชอบอันนี้นะคะ FC เนี่ยอันนี้นะคะเอาไปจี่โอ้ยแซ่บเลยค่ะเนี่ยชอบอันนี้สบายนางนะคะเนี่ย กินแค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะเนี่ยนะกินเทื่อนึง เนี่ยกินแค่อิ่มอย่ากินเหลือเด้อเขาปรับเด้อค่อยๆตักอันนี้คือกันเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นบ่อันนี้ก็แซ่บโอ้ย บอกมาหน่อยน้ำลายไหลค่ะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ขนมลูกซุปนะคะลูกซุป ลูกซุปอันนี้ไม่เคยกินเดี๋ยววันนี้จะเอาสักหน่วยชื่อเขาเรียกอะไรไม่รู้ไส้อ่อนก็มีนะคะไส้ก็ไปลวกก่อนแล้วข้างนอกมีหอยแครงให้ลวกกินอีก FC เจ้าขาหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะมีเนยให้ด้วยค่ะในนี้นะหยิบได้หมดเลยบุฟเฟ่นะคะกินพออิ่มนะคะ258อ่ะเด็กก็128เองครึ่งราคานะคะ FC เจ้าขามาเด้อไปสิมาเด้อมาสกลเด้อที่ดาดดีนะสกลนครนะคะร้านของเราเปิดโอ้ร้านของเรา ร้านของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดราชการอ๋อวันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุดคนก็จะเยอะผิดปกตินะคะ หยุดไม่หยุดคนก็จะเยอะนะคะ FC เจ้าขานะคะไปอันนี้ที่คีบนะคะสะอาดสะอ้านนะคะคีบแล้วก็วางที่เดิมนะคะ มีแมงพุนด้วยนะคะแมงพุนก็มีนะคะนี่แมงพุนนะคะแมงพุนสบายนางมีหมึกอันนี้ฝ่ายแผนกซีฟู้ดแล้วก็กุ้งนะคะกุ้งหอยค่ะหอยก็มีนะ ที่นี่ค่ะขายดีนะคนชอบมากก็คือหอยแครงเพราะน้ำจิ้มเราน่าจะแซ่บอันนี้หมึกอันนี้จิกตีไม่ชอบกิน จิกตีชอบแมงพุนจิกตีชอบสบายนางนะคะนั่นเอามาเติมอีกแล้วนะเติมไม่อั้นนะคะไม่ต้องห่วงเติมไม่อั้น กินให้อิ่มนะคะเติมตลอดนะคะจาก 11 โมงถึง 5 ทุ่มนะคะ5 ทุ่มมาได้เลยไปเดี๋ยวจิกตีก็จะไปทำการนั่งประจำที่แล้วค่ะเมื่อรู้สึกที่จะเกือบเต็มแล้วมีไข่ด้วยยังไม่หมด มีไข่ด้วยค่ะมาม่าก็มีไข่นะคะอันนี้มียางรัดผมด้วยเอาไปทำไมว่ายางรัดผมเนี่ย อ๋อกินเสร็จแถมยางรัดผมด้วยเหรอเฮ้ยแปลกๆเว้ย ยางรัดผมหมวกคลุมผมอ๋อเอาหมวกด้วยเฮ้ยกันผมเหม็นเอาหมวกคลุมผมไปด้วยว่าเอายางมัดผมไปด้วยเดี๋ยวจะเชยนะคะกินเสร็จเวลากินให้มัดผมสองแกะนะคะ กติกาถุงมือเฮ้ยถุงมือเอาไปทำไมอ๋อก็เอาไปแกะหอยไงจิกตีมึงอย่างโง่เอาไปด้วยไปด้วยโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้แล้วตะเกียบนี่ไงซ้อนเอาซ้อนไปก่อนค่ะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินอีกหลายรอบนะคะซ้อนส้อมอยู่ไหนว่าส้อม เอาซ้อนกับส้อมไปก่อนจิกตี นะคะซ้อนกับส้อมแล้วก็เอาซ้อนเล็กไปตักขนมหวานนะคะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็ไปนั่งโต๊ะได้แล้วมัวแต่ฝอยอยู่นี่แหละอันนี้ลาย อันนี้ข้าวหอมสวยๆโอ้ข้างนอกยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด เรามองเห็นขนมจีบซาลาเปารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะเปิดบริการปกติบ่าย 3นะวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์เปิด 11 โมงรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับอยู่ในราคา258 บาทขาดตัวนะคะยังมีอีกค่ะยังไม่หมดยังมีอีกนี่นะคะโอเฟรนช์ฟรายนู่นนี่นั่น218 บาทขาดตัวนะคะดาดดีสกลนครโอเคนะคะเดี๋ยวอีซันจะไปกินก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ